เขาหนืดเนาะแต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นเป็นสลาม สวัสดีค่ะปอภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาแจกสูตรสลามไม่ใช้น้ำยากันค่ะเผื่อบางคนหาคลิปนี้ไม่เจอเนาะเราก็จะแบบว่าฟิกไปให้เลยว่าไม่มีน้ำยาทำสลามนะจะออกมาเป็นอะไร <laughs> จะออกมาเนื้อเป็นยังไงขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะอุปกรณ์น้อยมากๆนะคะเราก็ทำออกมาเนื้อดีด้วยค่ะทุกคน
Okay.
ก่อนแรกเลยนะคะเราจะมาใส่กาวลงไปก่อนใส่กาวน้ำขุ่นสามช้อนโต๊ะค่ะ มาทำสีมิ้นท์กันค่ะทุกคน ใส่สีลงไปค่ะอย่างละหนึ่งหยด
สีฟ้าหนึ่งหยดสีเขียวหนึ่งหยดค่ะ
คนเลย เมื่อมีสีขาวมาด้วยนะคะเขาจะกลายเป็นสีมิ้นท์แต่ถ้าไม่มีสีขาวเขาจะกลายเป็นเขียวมรกตทุกคน สวย เราใช้สีเขียวเพราะวันนี้เราจะใช้ลักสีเขียวมิ้นท์ค่ะลักไปประมาณ นี่หนึ่งช้อนนะคะแต่ว่ามันเป็นผสมน้ำถ้ามันเพียวๆเลยก็คือประมาณสักหนึ่งปั๊มก็พอค่ะทุกคน ไปเราจะมาทำตัวน้ำยาที่ไม่มีน้ำยาค่ะ <laughs> เราจะใส่แป้งโยคีนะคะผสมน้ำลงไปข้างๆเลย บีบลงไป บีบไปประมาณสักเอ่อ ป้าพาอยากได้สัก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะทุกคนหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อายากนะค่อยๆคนเนาะมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยละลายในน้ำค่ะถ้าเป็นแป้งโยคีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนาะ ทุกคนคนต้องนานแล้วว่าเขาไม่ละลายอ่ะใส่รักลงไปนิดนึงนะ เขาจะทำให้เขาละลายมากยิ่งขึ้น เออกลัวเยอะไป ว้าว โอเคทุกคนพอละลายแล้วแต่ว่าละลายไม่มากเนาะเราก็จะเอาอันนี้นะคะใส่เข้าไปในกาวเลยนี่ น้ำยาทำสลามที่ไม่มีสลามเออไม่มีน้ำยาเออถูกแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ใส่ไป เยอะๆเลย
Wow.
ใส่ไปช้อนนึงก่อนนะ คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเป็นทุกคนเห็นป่ะนี่ขึ้นมาแล้ว ในเมื่อเขาแตกตัวยากเราใส่เพียวๆเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าไม่ต้องผสมน้ำก็ทำได้นะเนี่ย ในกาวเขาจะยอมละลายไหม ว้าว นี่นะคะเขาหนืดเนาะแต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นเป็นสลามค่ะ เดี๋ยวปาภาจะทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรไว้ สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ว่าเขาจะจับตัวเป็นก้อนหรือเปล่า โอเคทุกคนมาลองจับดู โอ้โอ้ อามีความแข็ง เอามาไอโอ้ยทุกคนแข็งมาก โอ้ยทิ้งเอาไว้แล้วเขาจะแข็งเกินปุยมุย เห็นไหมเราอาจจะต้องมีอะไรใส่ เมื่อกี้มันไม่เป็นใช่ไหมตอนนี้คือแข็งเลยวางไว้แล้วนาบเดิม ว้าว สุดยอดไปเลย โอ้ยไม่ใส่น้ำยาทำสลามคือเนื้อดีอะ เนื้อดีแต่ว่ารู้สึกค่อนข้างจะแข็งไปนิดนึง เดี๋ยวลอง บี้ดู ว้าว โอเคอยู่นะ โอเคที่แปลว่า <laughs> ดูดิอ่ายืดอยู่ ยืด แต่ว่ามันคงจะจิ้มไม่ค่อยได้อะเพราะว่าอ่ะมีเสียงนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งไป อาจจะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีเยอะไป ต้องประมาณสักห้านาทีเนาะ ไปทำนู่นทำนี่เล่นกับหมาแมว <laughs> กลับมาแข็งเลยทุกคนดูว้าย โอเคนะ แต่ก็ถือว่าเขาจับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะ นี่จับตัวเป็นก้อนเลย สีมิ้นสวยอะชอบสีมิ้นจังเลย มีลูกอีกคนให้ชื่อมิ้นดีไหม <laughs> ชอบสีมิ้น ดู ว้าว สรุปแล้วก็จับตัวเป็นก้อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอา เราสูตรสลามอะไรมาแชร์ให้กันอีก ก็อย่าลืมติดตามให้ดีเนาะ ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ